เจ้าร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี สองพันสิบเก้า สายไฟดึงรังหมด พอเข้ามาถึงเห็นเลยนะครับ รหัส เจ็ดขีดสอง เจ็ดขีดสอง คือ อี ซี ที คืออุณหภูมิเครื่องยนต์ที่อยู่ข้างเสื้อคือ
Sorry ass D J.
สวัสดีวัยรุ่นภูทรนะครับ วันนี้หัวจะปวดเลยครับ เจ้าร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี สองพันสิบเก้า สายไฟดึงรังหมดนะครับ เรามาดูก่อนอื่นมาดูก่อนนะครับ ไล่ดูเลยนะครับ สายไฟรื้อหมดทุกเส้นนะครับ รื้อหมดทุกเส้น ถอดทุกเส้นเลย แล้วก็ยังไม่ติด ทีนี้เราเสียบล็อกเตอร์ดูก่อนอย่างแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็นที่อะไรยังไงนะครับ อ่า ปึ๊บ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็เลือกไปที่ Honda ครับ เดี๋ยว อ่า คนถ่ายมันถ่ายฝ่ายนี้นะครับก็เลือกไปที่ Honda นะครับ อ๋อ นี่ ก็ไปที่ S S สี่ S ห้า นะครับ รถเกียร์เวฟ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบ พอเข้ามาถึงเห็นเลยนะครับ รหัส เจ็ดขีดสอง เจ็ดขีดสอง คือ อี ซี ที คืออุณหภูมิเครื่องยนต์ที่อยู่ข้างเสื้อ คือตัวนี้ครับ คือตัวนี้ อ่า ให้เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง อ่า นะครับ มันขึ้นโค้ดอยู่ แต่อันนี้จะบอกว่าผมลองแล้วมันไม่เสียนะครับ รีเซ็ตก็ไม่หายด้วย เราลองรีเซ็ตดูนะครับรีเซ็ตก็ไม่หาย อ่ะ ยังขึ้นเหมือนเดิม หลายๆคนวิเคราะห์นะครับ หลายคนวิเคราะห์ว่า ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ อ่า อี ซี ที หรืออุณหภูมิเครื่องยนต์ เซ็นเซอร์ มันเสีย หรือมันช็อต แต่ มันไม่ใช่นะครับอ่าแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่ง มันจะขึ้นลบสามสิบกับอ่า ที พี เอส นะครับเท่าไหร่แปดสิบแปดไหม อ๋อ แปดสิบสองจุดห้า นะครับ ที พี เอส ถ้าดูจาก พารามิเตอร์นี้ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่า ที พี เอส เสียแต่ ไม่เสียเช่นกันอ่า ฉะนั้นงงเลยถ้าใครรู้คอมเมนต์มานะครับว่าเป็นที่ตรงไหน แล้วผมก็รื้อสายไฟทุกเส้นนะครับไปยันไปถึงปลั๊กกล่องนะครับทีนี้เรามาสังเกตกันดูนะครับ สังเกตกันดูนะครับ อ่าสายตรงนี้เลยนะครับสังเกตปุ๊บ ครับ สาม ลบสามสิบกับแปดสิบแปดเราทำยังไงถึงจะหาย ครับสันนิษฐานว่าดินมันไม่ถึงนะครับ ปึ๊บ อ่าเป็น สามสิบ สามสิบสามเอ็ดถือว่าปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยว จิ้มอีกเส้นหนึ่งนะครับเจ้า ที พี เอส ที่ขึ้นอยู่แปดสิบสองอ่ะเราก็จิ้มเส้นนี้ ปึ๊บอ่าขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ อ่าศูนย์ศูนย์แล้วมาดูนะครับว่าทำยังไง มาดูที่กล่องนะครับปลั๊กกล่องอ่า ก็คือสายดินมันไม่ถึงนะครับ ดินมันไม่ถึง เส้นสีเขียวแดงสองเส้นนะครับ สองเส้นนี้มันไม่ถึง ฉะนั้นผมสันนิษฐานว่า อ่า น่าจะเป็นที่ปลั๊กกล่อง น่าจะเป็นที่ปลั๊กกล่องนะครับฉะนั้นผมลองเสียเวลาแกะมันสองวัน เพื่ออยากจะรู้นะครับ เพื่อเอามาเป็นประโยชน์ต่อ ชาวภูทรต่อวัยรุ่นภูทรนะครับฉะนั้นปุ๊บ แบบนี้ทุกอย่าง จะให้ดูว่าเซ็นเซอร์ตัวเดิมหมดนะครับปิดสวิตช์ปั๊บ ผมก็จะทำการ ปลดนะครับปลดเลย ยกออกไปก่อนอ่า แล้วเราก็ยืมมา ยืมมาหนึ่งชุดนะครับ อ่าไม่มีกล่องเดี๋ยวใช้กล่องตัวเดิมด้วยนะครับกล่องตัวเดิมอ๋อเดี๋ยวต้องเอากล่องกลับมานะครับ อ่ากล่องตัวเดิมนะครับ กล่องตัวเดิม อ่า ให้ดูกันชัดๆกล่องตัวเดิมเปลี่ยนแต่ชุดสายไฟอย่างเดียว เสียบกลับเข้าไป ครบยังครบยังวัยรุ่น ปั๊บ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  ปลั๊กหัวฉีดนะครับอีกอย่างหนึ่ง แล้ว เรามาลองดูกัน เปิดสวิตช์กุญแจ อ่าปั๊มติ๊กทำงานทันทีนะครับ ก็เสียบล็อกเตอร์ดู โอเคเรียบร้อยเราก็ทำการเซตอ่า reset ค่ามันนะครับมันขึ้นอยู่ มันความจำจากชุดไฟชุดก่อนนะครับ อ่า กดอ๋อไม่ใช่นะครับกดออกก่อน reset code no yes อ่า โอเคนะครับ ฉะนั้น เรามาลุ้นกันนะครับ เรามาลุ้นกันว่า เปลี่ยนชุดสายไฟใหม่ว่ามันจะติดไหมนะครับอ่าดูนะครับเปิดสวิตช์แล้วดูนะครับสวิตช์กุญแจ เรียบร้อย ก็เคสนี้นะครับ ไม่มีอุปกรณ์อะไรเสียแต่ผมว่าปลั๊กที่กล่องไฟอ่ะ มันสายดินมันไม่ถึง ถ้าเราจะหา ใช้เวลาสองวันแต่ถ้า ลูกค้าที่ว่า แบบเขามีงบนะครับ แนะนำให้เบิกสายไฟใหม่เลย เพราะว่าเราจะไม่เสียเวลาเรารื้ออยู่สองวันเราก็คิดเขาเยอะไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าอุปกรณ์ทุกส่วนไม่เสียเหมือนแบบเนี้ยอย่างอื่นยังดีหมดเลย ชุดปลั๊กกล่องเสีย สายดินมันมาไม่ถึงเซ็นเซอร์สายอ่าสายสัญญาณดินมาไม่มา ที พี เอส ไม่มาเซ็นเซอร์อุณหภูมิ มันก็ติดลบ ที พี เอส ก็เป็นแปดสิบกว่า ทีนี้ มอเตอร์ปั๊มติ๊กมันก็ไม่ทำงาน นะครับก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ต่อ วัยรุ่นภูธรนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้